สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม กิ่งตอนไผ่ยักษ์น่านนะคะ ตัวนี้เป็นชุด กิ่งตอนที่ทางสวนนำมาชำลงถุงแล้ว ดูลำต้นเขาค่ะลำต้นสมบูรณ์นะคะ ชุดนี้ใบสมบูรณ์เนื่องจากว่าใบของเขาจะไม่มีกิ่งแขนง เพราะว่าเขาเป็นไผ่ลำใหญ่ไผ่ลำต้นใหญ่ เป็นไผ่ลำใหญ่ปลูกใช้ลำค่ะ ใช้ประโยชน์จากลำหน่อของเขาก็สามารถทานได้นะคะ เริ่มทยอย แทงหน่อใหม่ออกมาจากถุงเลยนะคะตอนนี้ ช่วงนี้ทางสวนก็เริ่มขุดนะคะ ขุดเง่า ชำถุง ตัวไผ่ยักษ์น่านนะคะ ที่เป็นแบบเง่าชำถุงก็มีพี่ๆหลายท่านสอบถามกับทางสวนเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ปีที่แล้วก็คือไม่พอขายเลย เนื่องจากว่าไผ่ตัวนี้นะคะเป็นที่ต้องการใช้ประโยชน์จากลำได้เป็นไผ่ที่เนื้อไม้แกร่งนะคะลำใหญ่ แล้วก็ หน่อก็มีรสชาติที่อร่อยค่ะ สำหรับพี่ๆนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่หรือว่าสายพันธุ์ไผ่อื่นๆของทางสวนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนคร แอดไลน์หรือโทรศัพท์เข้ามาได้ที่เบอร์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ